ครับวันนี้เราก็มาอยู่ใน My Singing Monster อีกรอบหนึ่ง ก็คือแบบว่า ค่อนข้างที่จะห่างหายกันไป นานนานแบบนาน โอเค ก็เพิ่งสังเกตนะครับว่าเกมนี้แม่งเริ่มมีการแบบไดอารี่ ต่อวันเขาเรียกว่าอะไรวะเนี่ยไดอารี่ ลงอิงโบนัสได้มา300มันไม่พอแดกแล้วครับตอนนี้ โอเค รับไปก่อน ของฟรีใครๆก็ชอบ โอเค เดี๋ยวก็เริ่มกันมาแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือขอถ่ายตังค์น้องๆก่อน 5,400 5,400 160เอ้ยน้องโดลีนายค่อนข้างที่จะให้ตังค์เยอะเหมือนกันนะเนี่ยนายอยากมีแบบฟามาช่วยไหม เดี๋ยวไอใส่ให้ตัวนายยิ่งถูกๆอยู่ โอเค ทุกคนก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปนะครับ เดี๋ยวเราทำการอ่านคอมเมนต์กันก่อนดีกว่า มาดูกันว่าคอมเมนต์มีกี่คอมเมนต์โอ้แต่ว่า แม่งนานมากแล้วนะเนี่ย โอเค มีทั้งหมด กี่คอมเมนต์วะมีทั้งหมด1 2มีทั้งหมด3คอมเมนต์นะครับ3 3 4 4ประมาณนี้ โอเค เอาคนแรกเลยดีกว่า จากพี่หนูแม็กนะครับ เขาบอกว่าอยากมีชื่ออยู่ในน้องๆนั้นบ้างได้เลย พี่แม็กเนี่ยต้องเป็นตัวยังไงเดี๋ยววะคิดไม่ออกว่ะทุกคน ตัวนี้แล้วกัน ทอมมี่นะครับ เราจะเปลี่ยนชื่อน้องทอมมี่เป็นน้องหนูแม็ก หนู แม็กนี่สำหรับใครที่อยากมีชื่ออยู่ในไอตัวละครพวกนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผม โอเค เราไปดูคอมเมนต์ต่อไปกันเลยดีกว่า คอมเมนต์ต่อไปนะครับ จากน้องฮานะครับ พี่ครับเจ้าตัวแรกอ่ะมันฮะพี่ครับเจ้าตัวแรอ่ะมันสามารถผสมพันธุ์กันได้ แต่ต้องเอามาขายเท่านั้น คือถ้าตัวแรออกมาขายมันสามารถผสมพันธุ์ได้ rare แต่มันหายากเฉยๆอ๋อ ก็คือเอาเป็นว่าพวกกิกกี้สามารถหาตัว rare ได้โดยการผสมพันธุ์ แต่ว่าแค่มันออกยาก โอเค I get it โอเค แล้วก็จากน้องไฮอีกเมนต์นึงนะครับ ก็คือผมบอกอีกสักอย่าง ตัวที่มันพันเพชรอะผมบอกตัวที่มันพันเพชรสามารถผสมพันธุ์กันได้ แต่เปอร์เซ็นต์มันน้อย โอเคครับ เอาเป็นว่าก็เราสามารถได้ แต่ว่ามันก็จะได้ตัวซ้ำเพราะว่าแบบเลือดพ่อมันแรงไงน้อง โอเคพอ get อยู่ โอเค เหมือนเราจะมีไข่ที่เรายังไม่เปิดนะครับ นี่น้องตัวนี้ The E is ready tap in check in open กดปัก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  มาแล้ว เป็นน้องคิปโป้เอ้ย ผมจะบอกว่าผมอยากให้น้องคิปโป้ตัวนี้กลายเป็นน้องหนุ่มแม็กมากเลย เอาเป็นว่าใครอยากเป็นน้องคิปโป้สามารถคอมเมนต์ได้นะครับว่าน้องคิปโป้หรือน้องตัวไหนนี่อย่ามาเลย มาเป็นนักแรปเปอร์มือฉมัง ขอบคุณครับไหนดูสิเราได้อะไรมาโอ้ได้หมื่นเลยเหรอ โอเคเราไปดูโลกอื่นกันบ้างนะ map อื่น map ไปที่โคอิสแลนด์นะครับ น่าจะมีตัวใหม่นะถ้าผมจะไม่ผิดใช่ไหมมา โอ้โหคุยเล่นค่อนข้างเหงานะไม่เป็นไรถึงสามีเจ้าจะได้จากลาไปสู้รบสู่สนามอันยิ่งใหญ่แล้วแต่เจ้าก็ยังต้องทำงานต่อไปนายทอมมี่ ไหนละโอ้ละ28คือสงสัยไม่มีผัวแล้วให้เงินน้อยเลยมาดูลูกของ น้อง ทอมมี่กันนะครับ เฮ้ยตัวอะไรวะดูไม่ออกเลยวะทุกคนอ๋อน้องดันดีดูโอเคยังไม่ตั้งชื่อมันแล้วกันรอน้องๆมาต้องน้องอยากได้ตัวอะไรน้องดันดีดูวางนะครับน่ารักมากด้วยตัวโคตรเล็กเลยทุกคนแล้วก็ไปอีกแบบหนึ่งนะเพนไอแลนด์โอ้อันนี้ได้เงินเยอะนะครับไข่ไม่มีด้วยดิ แต่ว่ามีเพิ่งฟักออกมาเอ้ยตัวอะไรนะโอ้ใช้ในเวลา1วันเลยนะครับเป็น M Blade Wait เลยครับไหนดูสิ Speed Up 20 Diamond ปี6 Diamond ไอ้น้องมารับเงินกันดีกว่า น้องทีดอก 8,000 นะครับไอ้โทจเมอร์300เหมียว2นะครับไอ้นี่ลืมชื่อ900โอ้ได้ตังค์จากพวกตัวละครพวกนี้เยอะมากเฮ้ยมีไข่ตัวใหม่วะเป็นอะไรไม่รู้แป๊บนึงได้จากไหนอะเอามันอยู่ไหนอะอ๋อนี่ใช่ครับทุกคนผมจำได้ว่าเมื่อคลิปที่แล้วเราไปอัปเกรดบ้านของเรานะครับตอนนี้บ้านเราก็กลายเป็นบ้านเติบใหญ่แล้วมาดูกันว่าสามารถสปินได้หมุนเลยตัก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 มาแน่มาแน่อาหาร 7,000 มึงมีกินกันแล้ว โอ้ได้เงินเป็นหมื่นเฮ้ยทุกคนเราขาดแค่ 4,000 นะครับเราก็จะสามารถเปิดโลกใหม่ได้แล้วเพราะว่างั้นเอาเป็นว่าคลิปนี้เราจะเปิดโลกใหม่แล้วก็ตึงๆนะโอเคตอนนี้เราก็เปิดสัตว์ไปหมดเป็นที่เรียบร้อยเหลืออะไรบ้างสิ่งที่เราต้องทำก็คือการผสมพันธุ์แล้วก็หาเงินอีก 4,000 นะครับผมเหนื่อย <laughs> เหนื่อยแน่นอน Go to map Go Island Computer ไม่มีอะไรนะครับเอ้ย The Coliseum ไม่มีอะไรนะไอพวกเนี้ยไม่น่าจะมีอะไรนะนี่ต่อไปเป็นเมือง Water Island ซึ่งเรายังไปไม่ถึงนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมอยากผสมพันธุ์ จากน้องที่โคอิแลนด์ก่อนนะครับรู้จักพ่อและแม่รู้จักลูกเล่นแม่ไหมจัดเลยแป๊บนึงก่อนที่เราจะจัดกันนะครับเราต้องอัพเวล4ก่อนถ้าผมจะไม่ผิด feed เข้าไปกินเข้าไปลูกพ่อได้โตแล้วจะได้โตโทแม่จะได้ไปนั่นแหละแม่โอเคนะ breed ดันดีดูนะครับแล้วก็น้องทอมมี่ breed อู้3 ชั่วโมงเหรอน่าจะไม่เก่งวะอุ้ยสปีเดลอ๋อ มันก็คือมันได้แม่มาเต็มที่เลยไม่ได้ลูกเลยนะไม่เงยโอเคเราไปเมืองอื่นกันบ้างดีกว่าครับก็รอวีเดลนะครับอ๋อผมเพิ่งรู้นะครับว่าการที่เราจะสร้างบ้านนี่คือมันไม่ได้แบบรวมกันนะเดี๋ยวเราไปอีกเมืองหนึ่งแล้วกัน map ไปแอร์อินแลนด์มากนะครับไหนมาดูซิว่าเราจะสามารถตุวีคิวกันได้หรือไม่ ใช่ทุกคนผมจำได้ว่าเมื่อครั้งที่แล้วที่เราไปโคลิเซียมอ่ะเราต้องมีตัว2ท่านะครับเก่งซึ่งเราจะเอาลูกของไอ้น้องหนุ่มแม็กกับโทเจเมอร์ไปนะครับผมโอเค feed ให้มันกินก่อน feed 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 ปับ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 ไหนเราไปสู้รบแล้วเตรียมจากลาพ่อและแม่ได้เลยก็ คงจะไม่ได้เจอกันแล้วเพราะว่ากูก็ไม่มีอาหารให้มึงแดกแล้วถ้ามึงแดกเยอะไปกูก็ไม่มีโอเค teleport โอเลเซียมไปเลยไปแล้วเรียบร้อยทิ้งพ่อทิ้งแม่รูปแบบนี้ในละคุณแผ่นดินนักรบคนใหม่ของเรานะครับเราเกิดอีก1วัน7ชั่วโมง7ชั่วโมงยังได้อยู่เฮ้ยมันสามารถอัปเกรดไอ้นี่ได้ด้วยเหรอเดี๋ยวค่อยนะครับเดี๋ยวค่อยเราตอนนี้เรามีภารกิจเปิดโลกใหม่เราไป นี่เราไปแพนดิสแลนด์กันนะครับมาดูกันว่าเรามีตัวละครอะไรที่เราสามารถ evolution ได้ผสม breed ผมอยากลองเว้ยทุกคนผมอยากลองทีหลอกแล้วก็ น้องที่เกิดมาใหม่เอาน้องยังไม่เกิดนะครับงั้นรอก่อนก็ได้โอเคไหนดูโกซิโหทำไมเดี๋ยวนี้มันเก็บเงินเยอะจังวะเนี่ยวางดันดีดูในโกไอแลนด์ไหนไปดูซิดันดีดูในโกไอแลนด์นะครับ map โกอิสแลนด์ อยู่ไหนนะนี่ภารกิจของเราคือวางดันดีดูไว้ที่โกอิสแลนด์ซึ่งกูเพิ่งไปโคเลเซียมไปเนาะ เหมือนเราจะไม่มีอะไรที่สามารถทำได้เลยนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใช้เงินค่อนข้างสูงนะ ก็ ไม่ได้เนาะ เหมือนเราจะโอ้มันมีการสามารถวางตัวที่แบบเป็นธาตุอื่นด้วยนะครับผมไม่แน่ใจว่าธาตุอื่นมันสามารถทำได้ยังไงนะ ไม่แน่ใจจริงๆแต่นั่นน่าจะเป็นตัวแรปะพอเป็นตัวแรแล้วก็เราก็ไม่สามารถทำได้เพราะว่าเราต้องพึ่งดวงไงเนาะ <laughs> เราทำอะไรไม่ได้เลยทุกคนตอนเนี้ย ว่าเงินก็ไม่พออะไรก็ไม่พอไม่เอ่ยอ่ะรับเงินโอเคได้อยู่อ่ะเรามาทำภารกิจมั่งนะครับวางเพจเกสไหนดูสิเฮ้ยมึงดูสภาพ มึงให้กู 1,000 gem ในการได้ 5,000 แล้วกูจะเอา gem มาจากไหนถึงจะให้กูเล่นเกม ไอ้บ้านหลังนี้จนกูแก่ตายเลยไหมกูจะได้เนี่ยฮะมี quest อื่นไหมที่ได้เยอะๆถูกๆมีแต่การวางตัวว่ะทุกคนไม่เอ้ย ไม่มีเลยไม่มีโห วางตัวสภาพได้เงินเป็นล้านทุกคนเงินกูมีเท่าไหร่เงินกูมี90,000เฮ้ย get medical island อันนี้ยังไม่ได้นะไม่ได้เลยทุกคนไม่ได้เราทำอะไรไม่ได้เลยเว้ยได้ผมรู้ละสิ่งหนึ่งที่เราทำได้เว้ยสิ่งหนึ่งสิ่งเดียวที่เราทำได้เว้ยพี่รู้นายไม่ต้องร้องมันพอดีเลยวะนายไม่ต้องร้องนะนายยังเป็นทอมมี่ตลอดไปนายจะไม่อยู่กับเราแล้วนายก็ยังเป็นทอมมี่ถึงนายจะไม่เป็นทอมมี่นายก็จะเป็นทอมมี่เพราะกูบังคับกดเลยไม่สนรู้ใครทั้งนั้นเรียบร้อย100,000นี่รายต่อไปที่ใครผลิตตังน้อยที่ตัวโดนขายนะฝากไว้คิดไป Water Island by โอเคโอ้จำได้ว่าจะมีตัวเอ้ามันก็ยังเป็นทุกการเล่นเหมือนมันจะให้แต่ทวีเตอร์นะครับไม่เข้าใจว่าทุกคนทำไมถึงมันให้แต่ตัวเดิมเดิมตัวนกตัวนี้วะคือมันจุดเริ่มต้นเหรอหรือว่ายังไงวางนะครับไปมาโลกใหม่แล้วมันยังไงต่อวะเนี่ยทุกคน โอ้แต่ว่า อัพแพงมากเดี๋ยวลอง memory โลกอื่นบ้างไหมเดี๋ยวผมลองดูสักครู่นะครับเฮ้ยแต่ดูเหมือนจะยากขึ้นนะครับ ยากขึ้นยากขึ้นเพราะว่าจากที่ดูเนี่ยการที่แบบทำสิ่งที่พลาดได้มันดูน้อยลงอะ get ไหม ตัวละครใหม่ด้วยนะบางตัวไม่เคยเห็นนะใช่ไหมเนี่ยอย่างตัวเนี้ยตัวนี้ด้วยแต่ก็แบบไม่ได้จะอวดนะแต่ความจำดีนิดนึงอ้าวผิดอะไรเฮ้ยแต่ตัวละครเท่มากทุกคนน่ารักอ่ะ ผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะความจำ สั้นนะครับจริงๆคือไม่ได้คิดไปเองแต่รู้สึกได้ว่าตัวเองค่อนข้างเป็นคนที่ความจำสั้นนิดนึงแล้วการที่แบบมาเล่นเกมพวกนี้มันยากสำหรับผมผมจะมีเทคนิคในการจำตัวแรก แล้วก็ค่อยไปใส่ไปตัวที่สอง เก็ตไหม เราอย่าจำทุกภาพเรา พยายามจำแบบ พยายามจำเป็นภาพที่เราเห็นนะเก็ตไหมแล้วเอามาต่อๆกันนั่นคือเทคนิคที่ผมเอาไว้จำนะครับ โอเคนะ อ่ะมันถามว่าใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้ครับแต่ว่าถ้าเอาเข้าจริงมันก็ค่อนข้างที่จะ ว่ะ ทำไมเราขาย ตัวละครทิ้งทั้งที่เราก็ สามารถเล่น memory แล้วเรา ก็ได้เงิน ได้วะ ไม่เงยชิบหายลาก่อนน้องทอมมี่ 2.0 อ้าวแล้วกูกดอันเดิมใช่แล้วก็พยายามกดเป็นรูปตัวเองนะครับมันจะจำง่ายอันไหนที่เราแบบไม่เคยเห็นก็พยายาม กดอันอื่นไปก่อนget นะ get นะ get แหละต้อง get กูบังคับแต่ว่าการที่เป็นหัวใจผมมองว่ามันค่อนข้างทำยากนะครับ It's come the same เริ่มชิบหายแล้วครับผมเริ่มจำไม่ได้ มันยากเกินไปนะสำหรับผมเนี่ย มาเหอะมา ฟุก จบเรียบร้อยเอ้ยยังตึ๊ดเรียบร้อยนะครับ ค่อนข้างที่จะยาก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  ถ้ามันไม่ใช่แบบสี่เหลี่ยมอะไรเงี้ยลืมบอกเลยถ้าเสีย2เกมเราจะได้ของที่เยอะขึ้นนะครับเสีย2เกมแรก1เกมแต่ได้ของเยอะขึ้นกูเอามา ดีโชยน้องเชื่อไม่เจ๋งเลยเนี่ยเดี๋ยวผมตัดไปสักตอนที่ผมคิดว่าผมใกล้จะแพ้นะครับซึ่งน่าจะไม่ได้ตัดว่ะพอดีเป็นคนที่จะค่อนข้างตึงอะเนาะอาจจะแพ้ด่านนี้เลยก็ได้ โอ้โหทุกคน มาแพ้ด่านใกล้ๆแบบ ด่านที่8นะครับมาแพ้ด่านที่8เป็นไง ก็ ไม่ไงลำบากลำบากโอเคแต่ได้ของนะครับ พอก่อน กลับ come back come back ไอ้น้องผมจะบอกว่าคลิปนี้ค่อนข้างที่จะทำอะไรไม่ค่อยได้เว้ยผมเลยยังไม่ค่อยอยากแบบอัดคลิปนี้ไงคือแต่มันก็ต้องอัดนะครับเพราะว่า มันจะได้ดำเนินต่อไปครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เอาไว้เชื่อมต่อกับคลิปหน้าคลิปหน้านี่ค่อนข้างที่จะมีอะไรให้ทำเยอะนะครับทั้ง ลงคอลเลเซียมได้แล้วแล้วก็มีตัวใหม่ที่ยังไม่ได้เปิดอีก1วันนะครับแล้ว ก็มีอะไรอีกอะ มีตัวที่ยังไม่ได้เปิดนะครับ แล้วก็เพิ่งได้โลกใหม่มาก็ ไม่ได้ต่างจากเดิมอะพูดจริงนะก็คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับขอโทษที่คลิปนี้ดูไม่ค่อยมีอะไรก็นิดนึงเนาะ คือมันยากอะครับคลิปเนี้ยจริงโอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย see you.